สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ซวยแล้วครับซวยเลยเจ้าอินดี้ครับ ถือว่า ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีครับ อินดี้เรา เนื่องจากว่า เมื่อกี้ผมใส่ดินไปนะครับ เต็มกล่อง ต่อขาไปนี่ไม่เป็นไรครับก็เทดินปกติครับ เทดินอะไรปกติ แต่พอออกจากแปลงดินมาได้ประมาณสักร้อยเมตรครับหลบแอดน้อย สรุปว่า เบรกผมแตกครับ เบรกล้อหน้าแตกเพราะว่าเบรกไม่อยู่มันวิ่งเข้าไปหารั้วบ้านเขา <laughs> วิ่งเข้าไปหารั้วบ้านครับ โอ้ ผมแต่ว่าคือมันมันไม่ได้แบบวิ่งพรวดเข้าไปเนาะผมหักหลบแอดไงผมหักหลบแอดแล้วผมจะเหยียบเบรกแล้วมันเหยียบไม่อยู่เลยครับพอเหยียบไม่อยู่ปุ๊บ ผมก็ รีบดึงเบรกมือเพราะว่า อ่าในความโชคร้าย ก็ยังมีความโชคดีของเจ้าอินดี้ก็คือตรงที่ว่าอินดี้มีเบรกมือครับซึ่ง คันอื่นนี่หลายๆคันนะครับถ้าไม่ใช่รถใหม่นี่เบรกมือไม่อยู่นะครับแต่อินดี้นี่คือเบรกมือนี่อยู่ ดึงแทนเบรกได้เลยอยู่แทน ก็ผมพยายามดึงเบรก เพลากลางเอาครับค่อยๆไปครับ ตอนนี้ก็เข้ามาเอาของ เพื่อจะ น่าจะได้กลับบ้านครับวันนี้กลับบ้านแต่ว่าก่อนจะกลับถึงบ้านผมจะเอารถแวะเข้าซ่อมก่อนครับ เพราะว่าไปเลยไม่ได้ครับเนื่องจากว่าเบรกไม่อยู่ครับผม ต้องค่อยๆไปครับต้องค่อยๆคาน โอ้ยพี่น้องเอ้ย อะไรมันจะแจ็คพอตขนาดนี้ครับ เมื่อวานกระทะแตกครับวันนี้เบรกมือครับเอ้ยเบรกแตกครับ ล้อหน้าครับผมล้อหน้าข้างซ้ายครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะ ไปถึงร้านซ่อมแล้วผมจะ ถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันนะครับตอนนี้ฝนก็จะมาครับข้างหน้ามืดมาหมดเลย ผม ต้องค่อยๆไปครับไปเร็วไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า เบรกแตกครับพี่น้อง ล้อหน้านี่เฉอะแฉะไปหมดเลยครับ เบรก เซ็งมากเลย อะไรมันจะเซ็งขนาดนี้ เฮ้ย เบาะที่แปลงก็ แปลงที่ถมก็จะเต็มอยู่แล้วด้วยเหลืออีกแค่ไม่ถึงสิบรถก็เต็ม แต่ก็ยังดีครับ วันนี้ก็วิ่ง ได้ค่าน้ำมันครับได้ค่าน้ำมัน เดี๋ยวต้องไป ซ่อมเบรกก่อน ตอนแรกผมตกใจมากผมนึกว่าลูกบูโรครับนึกว่าลูกบูโร บูโรเบรกหน้ารั่วแต่สรุปแล้วมันไม่ใช่ครับเมื่อกี้ ลงมาดูแล้วครับ ผลปรากฏว่าเป็นล้อหน้าข้างซ้ายครับที่เบรกแตก น้ำมันนี่เยิ้มเลยครับเบรกไม่อยู่เลย เพราะว่าถ้าอุด ถ้าอุดแล้ววิ่งนี่ก็ ผมคิดว่านี่ มันก็ไม่ ไม่มีผลดี ต่อต่อเราแล้วก็ต่อรถเนาะ สู้เอาไปทำเลยดีกว่าครับ เอาไปเข้าร้านเลยเข้าอู่เลยดีกว่า นะครับ ปกติแล้วถ้าเบรกแตกอะไรเนี่ยก็คือถ้าอยู่กับเสียหนึ่งนี่ก็จะทำกันเองครับทำกันเองเหมือนอยู่ที่กระสัง ก็จะทำกันเอง แต่นี่เสียหนึ่งนี่ไม่ว่างแล้วครับ ขับแมคโครนะก็ เกรงใจน้องด้วยเสียเวลาครับสู้เราเอาไปจอด ร้านเลยดีกว่าเขามีช่างสองสามคนแล้วทำให้แป๊บเดียว เพราะว่าวันนี้ว่าตอนเย็นก็จะกลับบ้านอยู่แล้วด้วยนะครับแต่ก็ได้กลับเร็วขึ้นมาหน่อยนึง เชงเลยเชงเลยนะครับ อันนี้ค่อยๆไปครับไปด้วยเบรกมืออย่างเดียวครับแก๊สแก๊สก็ ไม่แตะเบรกนะครับไม่แตะเบรกเหยียบคลัตช์ดึงเบรกมือเหยียบคลัตช์ดึงเบรกมืออย่างเดียว เพราะว่าอันตรายแล้วครับถ้าเรา ไปเหยียบเบรกยังไงก็ไม่อยู่ครับ ตอนนี้ผมวิ่งออกมาจากบ่อนี่คือ ไม่ได้ใส่ดินออกมานะครับผมเข้ามาเก็บ เอาพวก อุปกรณ์ อาบน้ำเฉยๆครับ เดี๋ยวจะเข้าไปเอารถไปซ่อมก่อน เราจะกลับไปนอนบ้านครับวันนี้ เซ็งหลายเด้พี่น้องเซ็งหลายเด้ <laughs> โอ้ย แต่ก็ยังดีครับแถวนี้อู่เยอะครับอู่ อู่ซ่อมรถเยอะอยู่ฝั่ง แถมเจริญเนี่ย ไปด้วยความใจเย็นนะครับ เมื่อกี้ว่าจะไม่เข้ามาบ่อก็ ไม่ได้ครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นสบู่ไม่ว่าจะเป็นผ้าก็ตากอยู่ก็ต้องมาเก็บเอา ผ้าที่ใส่อาบน้ำครับนี่ก็ ต้องเอากลับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้นี่อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูมากมายนะครับ แต่ว่าก็ลุ้นไปด้วยกันครับ เอาใจช่วยกันหน่อยนะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ วิ่งมาแค่เกียร์สามเกียร์สี่ครับตอนนี้ตัวนี้อันนี้น่าจะอยู่ที่เกียร์สองครับ แต่ถ้าขึ้นหลังถนนผมก็น่าจะคานไปที่เกียร์สามไปเรื่อยๆนะ ผมก็จะไปเกียร์สามเรื่อยๆของผมนะครับ ก็จะน่าจะตีไฟฉุกเฉินไปแหละ เพราะว่า รถช้าอันตรายครับ เราไปเร็วไม่ได้ ฝนก็จะตกครับตอนนี้มืดมาหมดแล้ว มืดมาหมดแล้ว นี่ครับ เบรกไม่อยู่นะ ผมต้องพยายาม ประคองเอาครับ คือมันจะอยู่แค่จังหวะแรกจังหวะเดียวครับ หลังจากนั้นเราก็ ไปเรื่อยๆประคองไปด้วยมือครับผม ประคองไปด้วยเบรกมือนี่แหละ มันคือมาเซ็งแท้นอมันมาเซ็งแท้นอ เดี๋ยวเราจะไปจอดดูที่อู่นะครับ ตอนนี้ขึ้นสู่หลังถนนใหญ่แล้ว ไป ไปดูที่อู่กันเลย ตอนผมเอาใส่ดินกลับมา เอาใส่ดินออกมาจากบ่อนี่ผมยังถือว่าผมเป็นคนที่ดวงดีนะ ดวงดีมันน้อยมากครับ ที่รถที่เบรกแตกแล้ว คือจะแตกแค่หลังจากเทดินเสร็จ หรือไม่ก็แค่เพิ่งขยับตัวอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นบุญผมมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นบุญผมมากเลย เพราะปกติแล้วนี่ ถ้ารถที่เบรกแตกเนี่ย ส่วนมากจะแตกบนหลังถนนอย่างนี้ อันตรายครับ ผมนี่ถือว่าผมดวงดีมากเลย รอดตายบุดหวิดครับอย่างนี้ ถือว่ารอดตายนะพี่น้องนะ ถือว่ารอดตายเลยครับ เพราะว่าคือตอนนี้คือเบรกมันมันเหยียบไปมันก็ไม่มีอะไรไม่มีความหมายครับ คือมันไม่อยู่แล้วไง ก็คือ ค่อยๆคานไปแล้วก็ เวลาเจอเขาเบรกข้างหน้าอย่างเงี้ยเราก็ดึงเบรกมือช่วยเอาครับ ตอนนี้คือ มันไม่มีความหมายอะไรแล้วกับกับเบรกเพราะว่าเหยียบไปมันก็ไม่อยู่ครับล้อหน้าก็ไม่อยู่ล้อหลังก็ไม่อยู่ เพราะว่ามันรั่วออกหมดเลยครับ นี่นี่แหละครับคือที่เขาบอกว่า เบรกแตกเบรกแตกอันตรายนี่ก็ก็ สาเหตุเพราะอย่างนี้แหละครับนี่ สาเหตุหลักเลย ที่ทำให้ เกิดอุบัติเหตุรถใหญ่นะครับรถใหญ่ไม่ว่าจะเป็นสิบล้อหกล้อที่บรรทุกหนักนี่ นะครับ นี่ผมต้องหลบซ้ายสุดเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวให้ดูทางหน้าเนี่ยผมต้องหลบซ้ายสุดเลยเพื่อให้รถ บรรทุกหนักวิ่งไปก่อนครับ แต่ว่ามันจะมีช่วงนี้ครับ เลยสะพานไปเนี่ยคือผมจะไม่สามารถหลบใครได้แล้ว ผมต้องวิ่งไปอย่างนี้แหละแล้วก็ ประคองความเร็วไว้นิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นการกีดขวาง รถที่เขาวิ่งมาข้างหลังนะ แล้วก็ไปได้เรื่อยๆนะ นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า อู่แถวนี้เขาจะทำให้เลยไหม แต่ถ้าไม่ได้ทำให้เลยก็นู่นแหละครับอู่ฝั่งทางกลับบ้านครับ เมื่อวานนี้ก็ตาชัยครับแหนบหักครับ แหนบหัก ข้างหน้าข้างขวา หัก ทั้งแหนบรับทั้งแหนบหิ้วเลยทั้งหู ตรงเตงนี่หลุดมาค้ำดีนะมัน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 มาล็อกเข้ากับตัว ตัวรัดรัดแหนบนะครับไปกดอยู่ที่คัสซี มันเลยทำให้แกขับกลับบ้านได้ โอ้ถ้าหลุดออกหมดเลยนี่เรียบร้อยครับรถตาชัย รับรองเอียงไปข้างหนึ่งแน่นอน เราจะไปดูกันที่ร้านซ่อมเลยเนาะ เราจะให้ดูครับล้อหน้าแตกนั่นไง นั่นครับ เปียกแฉะเยิ้มไหลโจกเลยครับน้ำมัน ไหลเป็นทางเลยครับนุ่นล้อนู่นครับ เห็นไหม นี่ครับ ตรงตัวนี้เนาะนี่นี่ นู่นครับ เอ้ย ก็ ในความซวยก็ยังมีความโชคดีอยู่นะครับ ดึงเบรกมือมาเรื่อยๆครับเรียบร้อยครับตอนนี้ก็มาถึงอู่แล้ว เดี๋ยวรอช่างกินข้าวครับ ช่างกินข้าวก่อน เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย เจอกันคลิปหน้านะครับผม เข้าร้านสองวันติดเลย บ๊ายบายครับ